Only at HomePro เก้าอี้สุขภาพ FURDINI DOMINIC สีเทา เสริมความสะดวกให้คุณนั่งได้อย่างสบายตัวขณะทำงาน พนักพิงตะข่ายความยืดหยุ่นสูง ที่รองหลังปรับขึ้นลงช่วยรองรับสรีระหลัง เบาะที่นั่งปุด้วยฟองน้ำหุ้มด้วยผ้า สามารถปรับเอนได้ ล็อกได้ และสามารถปรับสูงต่ำได้ เบาะสามารถเลื่อนเข้าออกได้ พนักรองศีรษะสามารถปรับองศา ที่วางแขนผลิตจากวัสดุ PU ขึ้นรูปให้ความรู้สึกนุ่ม สามารถปรับองศาและระดับความสูงต่ำได้ โครงขาผลิตจากอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบา ล้อเลื่อนผลิตจากวัสดุ PU ช่วยลดโอกาสเกิดรอยขีดข่วนบนพื้น โช้คแก๊สสามารถปรับระดับความสูงต่ำของเก้าอี้ได้อย่างนุ่มนวล สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุด 120 กิโลกรัม กว้าง 69 เซนติเมตร สูง 121.5 เซนติเมตร หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ